สิบข่าวเด็ดแมเนเจอร์จันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคม ประกาศขายแล้วแกรนด์แคนยอนหางดงที่จังหวัดเชียงใหม่ และไปดูฤทธิ์เดชของแท็กซี่ไทยที่ทำเอานักร้องเกาหลีถึงกับอึ้ง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ สิบ ข่าวเด็ดแมเนเจอร์อีกเช่นเคยครับ วันนี้วันจันทร์ที่สิบห้า
ครับ
นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่
อ่า ไปกลางเดือนแล้ว พรุ่งนี้
สิบหก
อ่าวันหวยออก
หวยออกใช่ครับ ก็สำหรับผมนี่ไม่ได้เล่นนะฮะ ท่านผู้ชมที่ไม่ได้เล่นก็อาจจะลุ้นเลขไปแบบว่าขำๆอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าใครเล่นก็ว่ากันไป
อ่า อืม ครับผม ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
นะครับ ไปกันที่ข่าวอันดับที่ สิบ ดีกว่าครับ
เป็นเรื่องราวทางการเมืองนะครับ เมื่อวันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้สัมภาษณ์กรณีที่มีข่าวเรื่องของกลุ่มก่อการร้ายที่ออสเตรเลียนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
โดยยืนยันว่าไทยเนี่ยมีมาตรการป้องกันกลุ่มก่อการร้ายเข้ามาในประเทศอยู่แล้ว แต่ว่าประเทศไทยไม่ใช่ชาติขัดแย้งโดยตรง พร้อมปฏิเสธข่าวที่ว่าบุตรสาวไปเรียนที่ออสเตรเลีย
อืม
บอกแต่เพียงว่าไม่ได้ไปไหนนะครับ
ครับผม
ครับ ข่าวนี้มีคนอ่าน ห้าพัน คนครับ
อันดับที่เก้าครับ เป็นเรื่องราววิทยาศาสตร์กับภาพของฝนดาวตกเมื่อคืนนี้ครับ
อ่า ครับ
ซึ่งทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติครับ ได้นำประชาชนไปร่วมกิจกรรมบนยอดดอยอินทนนท์เลย เพื่อชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิดครับ
ครับ ครับ
โดยพบว่ามีถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ดวงต่อชั่วโมงเลยครับอ่า
ครับผม
ที่แบบตกมานะโอ้ย
อื
ผมเนี่ยอยากไปดูมากเลยนะครับ
ม ครับผม
ข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด แปดพัน คนครับ
มากันที่อันดับที่แปดข่าวนี้คอหวยต้องฟังกันให้ดีๆนะครับ
ทำไมครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่พิษณุโลกครับ
อ่าฮะ
บรรดาคอหวยก็แห่จุดธูปโรยแป้งฝุ่นทาถูทาถูนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทาถูทาถูนี่ยาหม่องหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับโรยทาแป้งครับ
อ่าฮะ อ๋อ
ทาเพื่อหาเลขเด็ดที่ต้นตะเคียนยักษ์หนัก หกสิบตัน
อือหือ
หลังขุดพบที่ใต้คลองบึงแฝด ก่อนอัญเชิญมาไว้ที่วัดแม่เทียบ ทางด้านเจ้าอาวาสก็บอกว่ามีคนถูกหวยเอามหรสพมาถวายแม่ตะเคียนแล้วหลายรายด้วยกันนะฮะ
โอ้โหนะ
อืม อะไรจะขนาดนั้นนะฮะ
ครับผมก็ไม่รู้ว่าได้เลขอะไรกันบ้างนะฮะเอามาบอกคุณกิตตินันบ้างก็ดีนะฮะ
ครับถ้าได้ ได้ได้ได้ครับผมข่าวนี้ก็มีคนอ่าน
ครับ
หนึ่งหมื่น คนครับ
อันดับที่เจ็ดครับ เป็นคดีอาชญากรรมที่อุกอาจมากเลยครับ
อืม
เมื่อตอนนี้นะครับ ตำ- ตำรวจเนี่ยก็สามารถจับได้แล้วครับ สำหรับมือฆ่าหันศพสาวเชฟร้านอาหารไทยครับ
อื
โดยพบว่าเป็นแฟนหนุ่มของผู้ตายครับเขารับสารภาพว่าโกรธแค้นครับ
ม ครับ
ที่แฟนเนี่ยคิดตีจาก ก็เลยเตะจนตายเลยครับ
ครับ
ก่อนที่จะลงมือชำแหละศพครับ
อื
ด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่เชื่อ
ม
ขอรอดูผลพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งครับ
อ่า ครับ
พร้อมกับเผยประวัติของชายคนนี้นะว่าเคยถูกจำคุกมาแล้วถึงสองครั้งเลยครับ
โอ้โห ครับ
ข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนครับ
มากันที่อันดับที่หกไปดูความเคลื่อนไหวในแวดวงสื่อสารมวลชน
อ่ะฮะ
เครือมติชนได้จัดโครงการสมัครใจลาออกส่งท้ายปี สำหรับพนักงานที่มีอายุงาน ห้าถึงสิบ ปี
อืม
โดยได้รับเงินชดเชยตั้งแต่ สิบถึงสิบห้า เดือน หลังไตรมาสที่ สาม ปีนี้ขาดทุนไป สี่สิบเจ็ดจุดแปดหก ล้านบาท
อื
จากที่ปีก่อนๆที่มีกำไรหลัก
ม
หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะฮะ
ครับผม
ข่าวนี้ก็มีคนอ่าน หนึ่งหมื่นหกพัน คนครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ ห้า ไปดูเรื่องของตลาดหุ้นกันบ้าง
ครับ
ในช่วงนี้วงการตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็ทรุดลงอย่างต่อเนื่อง
อ่าฮะ
ล่าสุดดัชนีติดลบเกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ จุด
อ
โดยนักวิเคราะห์ก็คาดว่าเป็นทิศทางเดียวกับตลาดทั่วโลก
ืม
ที่นักลงทุนวิตกกับการดิ่งลงกว่า
อืม
สามร้อย จุดของดัชนีหุ้นดาวโจนส์ของ
ของสหรัฐนะอืม
ใช่ครับ อันเป็นผลมาจากราคาน้ำมันที่ดิ่งลงอย่างไม่หยุดเลยนะฮะข่าวนี้ก็มีคนอ่าน
ครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนครับ
อันดับที่สี่ครับเป็นควันหลงของศึกแดงเดือดเมื่อวานนี้นะครับผมเนี่ยไปดูแถวแถวข้าวสารเนี่ยก็มีคนเชียร์เยอะแยะมากมายทั้งสองทีมนะ
อืมครับผม อ่า โอ้ เอ๊ะ ส่วนใหญ่ทีมไหนมากกว่ากัน
ผมจำแนกไม่ได้แต่ว่าก็เห็นทั้งสีแดงทั้งคู่นะครับทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูนะ
โอ้ อื ม ครับผม
คราวนี้ครับชาวเน็ตเนี่ยต่างพากันสดุดีผู้รักษาประตูของปีศาจแดงครับดาบิดเดเคอาร์เนี่ยหลังเซฟจนทีมเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้สามประตูต่อศูนย์เมื่อคืนนี้นะ
ครับ ครับผม
ขณะที่สาวแฟนหงส์ชาวไทยนะครับโอ้โหใจกล้ามากเลยประกาศถอดเสื้อโชว์หากทีมแพ้
ครับ อืม
อ่าจนชายหนุ่มนะครับต่างเฝ้าหน้าจอไม่รู้ว่าคุณกิตินันไปเฝ้าด้วยหรือเปล่านะครับ
อ๋อ เห็นอยู่ครับ
เห็นอยู่นะแน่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 ตอนเกมจบนะครับเขาก็จะมี
อ่า เห็นเห็น อืมอืม โอ้
โชว์วับวับแวมแวมนิดๆนะครับสำหรับเธอคนนี้นะครับเซ็กซี่นะ
อ่า เซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่นะฮะ อืมครับผม
ข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด สองหมื่นสามพัน คนครับต่อกันด้วยข่าวอันดับที่สามครับเป็นเรื่องราววุ่นๆครับของนักร้องเกาหลีคนหนึ่งที่มามาที่เมืองไทยนะ
ครับผม
แล้วเขาไปเจอฤทธิ์เดชของแท็กซี่ไทยครับอื่า
อ ม
ครับผมก็คือเมื่อแฟนคลับของวง ทู พี เอ็ม เนี่ยได้บันทึกภาพของนักร้องหนุ่มที่ชื่อว่าแท็กยอนครับ
อ่า อ๋อ
มาเที่ยวห้างเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนที่จะขึ้นสะพานลอยมาโบกรถแท็กซี่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพื่อกลับโรงแรมนะแต่ปรากฏว่าเจอแท็กซี่เล่นตัวครับโอ้ยไม่รับไม่ยอมรับขึ้นรถ
ครับ อ่า โอ้โห โอ
โอ้คงไม่รู้นะว่าเนี่ยคนที่โบกเนี่ยเป็นใครดารา
้ แต่เห็นแล้วอึ้งเหมือนกันนะ
นักร้องดังเลยนะครับโอ้โห
อืม ครับผม
ข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน คนครับ
มากันที่อันดับที่สองไปที่ประเทศออสเตรเลีย เกิดเหตุคนร้ายถือปืนบุกจี้ตัวประกันกว่า ห้าสิบ คน
อืม
ภายในร้านช็อกโกแลตลินในนครซิดนีย์ พร้อมกับนำธงภาษาอาหรับโชว์และขู่วางระเบิด ภายหลังนะครับก็พบตัวประกันหนีไปได้ ห้า ราย ขณะที่ตำรวจก็เข้าปิดล้อมพื้นที่แล้วนะครับข่าวนี้ก็มีคนอ่าน
ครับผม
สามหมื่นหนึ่งพัน คนครับ
แล้วมากันที่ข่าวอันดับที่หนึ่งครับเป็นเรื่องราวของการประกวด Miss World เมื่อคืนที่ผ่านมาครับที่ประเทศอังกฤษนะฮะ
ครับ อ่า
สาวงามจากแอฟริกาครับเธอชื่อว่าโรลินสตาลครับวัย
อ่า
ยี่สิบสอง ปีก็สามารถคว้ามงกุฎไปครองได้สำเร็จครับ
อื ม ครับ
ขณะที่ตัวแทนสาวไทยครับน้องเมย่านนทวันเนี่ยผ่านเข้าถึงรอบ สิบเอ็ด คนสุดท้าย
โอ้โห
หลังได้รับผลโหวตเนี่ยครับจากชาวอินเทอร์เน็ตมากที่สุดเลยครับ
อืม ครับ
อ่าข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพัน คนครับ
ครับ
มาถึงช่วงข่าวไม่เด็ดแต่โดนครับวันนี้เห็นว่าคุณกิตินันนี่มีเรื่องราวจากเชียงใหม่ด้วยเหรอครับ
ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแกรนด์แคนยอนหางดงนะครับ
ครับผม อ๋อที่ดังๆแน่นะทำไมอะครับ
ใช่ครับแล้วมีคนจมน้ำตายด้วยอะฮะ
เออ
ล่าสุดนะครับก็ปรากฏว่าเอ่อทางเจ้าของเนี่ยได้ออกมาประกาศขายแล้วนะครับ
เอาเหรอ
โดยติดป้ายที่บริเวณหน้าบ่อดินนะฮะ
เออ
แต่ว่าเมื่อทางผู้สื่อข่าวติดต่อไปกลับไม่สามารถติดต่อได้นะฮะ จึงยังไม่ทราบราคาขายที่แน่ชัด
เอาตกลงขายหรือไม่ขายก็ยังไม่รู้นะ
ครับผมซึ่งบ่อดินแห่งนี้นะครับ
เออ
สภาพนะครับมันมีน้ำท่วมขังเป็นสีเขียวมรกตพร้อมกับคันดินลดหลั่นกันไปนะฮะ
อืม
ก็มีลักษณะคล้ายกับแกรนด์แคนยอนที่สหรัฐอเมริกา
ครับ
มีนักท่องเที่ยวมาเยือนและกระโดดน้ำเล่นเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหลายราย
เอ้ยแต่เขาติดป้ายห้ามห้ามโดดน้ำไม่ใช่เหรอ
ครับยิ่งห้ามก็ยิ่งยุ
อ๋อคุณกิตินันได้
เห็นว่ามันท้าทายไงฮะ
แหมประจำละสิ
อืม ไม่ถึงขนาดนั้น
<laughs> อ่ะข่าวต่อไปดีกว่าเห็นว่ามีเรื่องบันเทิงด้วย
ครับไปดูบทวิจารณ์ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของค่าย
นะฮะ
จี ที เอส นะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะ
ไอฟาย แต๊งกิ้ว เลิฟยู
อ๋อ
อ่าเรื่องนี้นะครับ ซึ่งนักวิจารณ์อย่างคุณอภินันท์บุญเรืองพเนานะครับ ก็ออกมายกให้เป็นหนังไทยที่สุดสนุกที่สุดของปีนี้เลย
เหรอฮะอืม
อ่า เขาวิเคราะห์กันว่าบทบาทผู้ชายกวนๆอย่างซันนี่สุวรรณเมธานนท์เนี่ย ก็คือแบบเหมือนกับว่าสร้างสีสันได้เยอะมาก
ครับ
แล้วก็การผสมผสานระหว่างความตลกกับความโรแมนติกเข้าด้วยกัน และที่สำคัญผู้กำกับอย่างเมธราธรเนี่ย มือนิ่งขึ้นกว่าเดิมจากที่เคยกำกับ เอ ที เอ็ม เออรักเออเลอร์นะฮะ
อ๋อผมเคยดู
ครับผม เพราะว่าตัวเรื่องนี่อยู่ในรอย แล้วก็แบ่งพื้นที่ให้ตัวละครอื่นๆ ก็ทำให้ไม่เสียบรรยากาศตัวละครอีกด้วยนะฮะ
เห็นว่าคุณกิตินันก็ไปดูมาแล้ว
ครับไปดูวันแรกๆเลยคุณณรงค์
อ่ะฮะเป็นไงบ้างคนเยอะมากใช่ไหม
เยอะนะครับ แล้วก็โอ้โห มันเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้ผมยิ้มไม่หยุดตั้งแต่ต้นจนจบเลยอะฮะ
อ๋อเพราะว่าคนคนนั่งข้างๆสวย
ไม่เกี่ยวฮะแต่ว่าไอซ์ปรีชยาน่ารักจริงๆ
อ๋อไม่เกี่ยวนะครับ อ่าครับก็แล้วแต่สเปคคนนะฮะเอ๊ะไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้เป็นเรื่องของการแสดงนะ
อืม ครับผม <laughs> ครับผม
ปิดท้ายกันที่ของผมครับเป็นเรื่องราวกรณีที่ผมเนี่ยไป
ญี่ปุ่น
ใช่ครับไปญี่ปุ่นคนเดียวนะฮะคนเดียวจริงๆนะฮะ
อ่า อ่า ครับผม
แล้วก็ไปเจอเรื่องราวสารพัดมากมายครับ
อืม
ทีนี้ก็เป็นตอนแรกครับของบทความที่ชื่อว่า Alone in Tokyo หนึ่งจุดศูนย์
อ่า
ครับสู่ดินแดนอาทิตย์อุทัยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่ว่าเราเนี่ยคือผมเนี่ยพาผู้อ่านนะครับร่อนสู่ท่าอากาศยานนานาชาตินาริตะจังหวัดจิบะนะครับ
อืม
เพื่อไปขึ้นระบบขนส่งมวลชนอ่าที่นั่นนะครับก็จะมีทั้งรถไฟแล้วก็รถบัสผมเลือกผมเลือกรถไฟนะครับ
อ่า อืม ครับผม
เข้าสู่โตเกียวแต่ผมเลือกแบบพิธีประหลาดหน่อย
อืม
ก็คือไปสลับที่สถานีฟุนาบาชิครับ
อ่า
แล้วก็เกือบจะหลงในความงุนงงของสายรถไฟครับที่มีชื่อเหมือนกันแต่แตกต่างกันที่สีแล้วก็เส้นทางครับ
อืม ครับ
ต่อกันด้วยไปทานอาหารบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นครับ
อ๋อ ครับผม
อ่าบุฟเฟ่ปลาดิบเลยนะ
อ่า ครับผม
แล้วก็ไปซื้อตั๋วนอนครับ รถบขส
โอ้โห
<laughs> จริงๆคือรถ เจ อาร์ Bus นะครับ แต่ว่าผมมาเรียกติดติดปากไง
อ่า
ก็เลยเรียกว่าบขสนะ
อ่า อ๋อ
ที่สถานีโตเกียวครับ พร้อมกับชมความงามในอาคารเก่าแก่ของสถานีนะครับที่ปีนี้เนี่ยฉลองครบรอบ
ครับ
หนึ่งร้อยปีแล้วครับ
อื
ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็อ่านได้ตามบทความที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ม ครับ และนี่ก็คือ สิบ ข่าวเด็ด Manager ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่ท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ สำหรับวันนี้ผมและคุณดรงค์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
อย่าลืมนะครับ คลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน เอ เอส ที วี ผู้จัดการออนไลน์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ